P for T F F L B A Little Bed กรรมการเต้ สเกต
อ่อ มากันเป็นม็อบพวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อกอ่ะ
เกมที่กูวิน กินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงควัก
อ่อ อันตรายมาคิวฟิลในสนามทำกูร้อน two five for life on the top อ่ะ
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน ไม่มีอะไรให้มึงมองย้อนกลับมีแต่เรียงลำดับมันไปตามเลข เคยได้ยินเขาบอกว่าแพ้เป็นพระแต่กูมาเพื่อชนะไม่ได้มาตามเจ็ดพวกเราเด็กบ้านบ้านแต่ว่าอย่างเท่ถึงอยู่แค่ข้างทางแต่ก็อย่างเท่เพราะว่าทุกปากสนามมันต้องได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที เอฟ เอฟแอล Happy Land Street อ่า อี พี ที่หกนะครับทางด้านขวามือผมชื่ออะไรครับ เต๋านะครับโอเคแล้วทางด้านซ้ายมือผมครับ
เบนซ์ซังเมียสั่งลุยครับ
เบนสั่งเมียสั่งลุยนะครับวันนี้ทั้งสองคนนะครับจะมาชกกันในกติกามวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับผมขอเชิญกรรมการนิวครับ กรรมการ
เอาแล้วฮะกลับมาสู่กติกามวยสากลนะฮะ โอ้โห แก้มือในวันนี้ฮะ โอ้โห ก้าวออกดีนะฮะฮุกซ้ายนะดีนะ ดูครับการแน่นและก้าวออกเป็นชุดดีครับ โอ้ยขวาตรง โอ้ยซ้ายขวาโอ้ยระวังนะฮะการก้าวรัวมากนะฮะ โอ้ยต้องระวังนะฮะ มีของฮะอย่างนี้ต้องมีของ โอ้โห เป็นศักดิ์นี่ออกหมัดแม่นกว่านะฮะหนึ่งสองนี่คือเป็นชุดๆนะฮะ ครับ โอ้ยเต๋าต้องระวังนะฮะเต๋าจะตกจากลอยไม่ได้ครับเต๋า นิกกี้ครับนิกกี้ถอยยังเอาฮะกรรมการเต้เรียกครับ เอาฮะ เต๋า เต๋าเต๋าต้องค่อยๆนะฮะเขารอชิงจังหวะหลุดอยู่นะฮะ โอ้โหเป็นศักดิ์ เป็นศักดิ์กัดแน่นโอ้ยเป็นศักดิ์ดึงจังหวะต่อดีมากฮะ โอ้ยขวาตรงไปฮะ โอ้ยเป็นศักดิ์ดึงสวยครับ โอ้ยโอ้ยจังหวะลงโทษอีกแล้วฮะ เต๋าต้องการดีๆนะฮะ การ์ดสูงไว้นะฮะ จะปล่อยหนึ่งสองเข้าแน่นนะฮะแต่ว่าเต๋าจะได้เปรียบมากเลยนะฮะ เป็นสักครับหนึ่งนาทีสุดท้ายฮะจะปิดเกมหรือเปล่าฮะ เออไม่มีสงสารนะครับบนเวทีนี้เราเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่แล้วฮะเรามาแลกเปลี่ยนศิลปะแลกเปลี่ยนสู้กันบนนี้เลยฮะ โอ้โห footwork ดีมากฮะลูกนี้พยายามจะเอาลูกเหนื่อยครับเป็นศักดิ์ โอ้ย โอ้ย โอ้ยต้องเดินใส่นะจังหวะนี้ว่าไงฮุกซ้ายไปก่อนหนึ่งที โอ้โหบวกครบนะ สามสิบวิสุดท้ายครับเป็นศักดิ์ โอ้ยเอาจะน็อกหรือเปล่าจะน็อกหรือเปล่า จะน็อกไหมจะน็อกไหมเป็นศักดิ์ เอ้ยโอ้ย โอ้ยจะเอาหรือเปล่า เอาไหม เอา เป็นศักดิ์เก้า สิบเก้า แปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา โอ้โห
มากันเป็นม็อบ พวกกูมาเปิดสักราชถึงกูสาดมาด้วยหมัดทำมึงช็อกอ่ะ
เกมที่กู win กินด้วยคะแนนแต่มึงน็อกบอกแล้วไม่มีเวลาให้มึงพอด
อ่ะ อันตรายมาคิว ฟิลในสนามทำกูร้อน two five for life on the top อ่ะ
เทบทหน้าตักแม้ว่าใจมันไม่พร้อมมึงก็สู้ให้แค่ตายไม่มีอะไรให้ต้องย้อน